เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับนักแสดงดังจากละครเรื่องพลิกดินสู่ดาวนั่นเองนะครับนำทีมโดยคุณอู๋นวพลภูดลคุณขวัญอุสามณีไวยทยานนท์คุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรคุณวินทาวินเย้าวพลกุลและคุณเวียสุกลวัฒน์คณารสครับผมสวัสดีครั
โอ้โห ค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศสดๆหลังจากขึ้นเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตกันเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพิธีกรน่ารักไหมคะ
ใช่เลยครับ
น่ารักครับ
แล้วก็หล่อด้วยใช่ไหมครับหมายถึงว่าจมูกมดด้วยครับ
แล้วก็หล่อด้วยครับใช่ครับ
นี่
ครับ
หล่อทุกคน
คุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เลยครับ
เอาอย่างนี้เป็นยังไงบ้างเห็นรู้สึกว่าขึ้นคอนเสิร์ตกันครั้งแรกเลยใช่ไหมคะแต่ว่าพี่อู๋อาจจะเคยมาขึ้นแล้ว
ครับ
นั่นไง
ให้เล่าถึงความรู้สึกกันนิดนึง
อ่า
นั่นไงอะไร
ก็
เนาะ
ตอนขึ้นไปตอนแรกน้ำตาจะไหลเลยอะค่ะ
อ่ะ
จริงเหรอ
เพราะว่า
ทำไมครับ
มันขึ้นพร้อมไปไม่คือว่าตอนแรกคือเราตั้งใจมากไงพี่แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณเวียครับคุณให้ความสนใจในตัวน้องเขามากเลยนะครับพอน้องเขาบอกน้ำตาจะไหลเวียแบบตาโตอย่างนี้เลย
แต่ว่าจริงเหรอ
แหมครับผม
ไม่จริงๆนะเพราะว่าทุกคนเขาร้องเพลงไปกับพวกเราหมดเลยอะค่ะพร้อม
อืม
ครับ
กันแล้วคือเราไม่คิดว่าจะมีคนเยอะมากมายขนาดนี้เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เรามากันแค่10 คนใช่ไหมคะไม่มีแข
ใช่จ้ะ
ครับ
กรับเชิญไม่มีใครเลย
ครับผม
อุ้ยเดี๋ยวจ้างมาก็เยอะนะเมื่อกี้
เขา
ครับคุณจะไปพูดสิโอ้โห
ไม่
ล้อเล่นล้อเล่น
บอกทำไมคะบอกทำไมแต่เชียร์มีความรู้สึกว่าคือเป็นพิธีกรไงคือจะเห็นนักร้องเยอะมากนักร้องอาชีพอะไรก็แล้วแต่คือกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพแต่ความ
ครับผม อ่ะ
ใช่เหมือน
สามารถเนี่ย
เป็นไงครับร้องดีไหม
เลยใช่ไหม เหมือนเลยฮะ
น้ำตาพรากเลยค่ะนี่น้ำตาจะไหลนี่น้ำตาพรากเลย
มีใครเหยียบเท้าหรือเปล่าครับ
ซึ้งมากว่าอะไรใช่ค่ะพี่ก็พี่เหยียบเชียร์ ก็คือรู้สึกว่าทำได้ดีไม่แพ้นักร้องอาชีพกันเลย
อ่า
มีแบบว่าค่ายเพลงติดต่อกันมาบ้างหรือยังคะ
อุ้ยเยอะแยะค่ะ
เยอะแยะที่ไม่เอา
เยอะแยะที่หายไปเลย
อ๋อ
เอาละครับแล้วก่อนขึ้นคอนเสิร์ตในวันนี้เป็นยังไงครับมีการฟิตซ้อมอะไรกันมากขนาดไหนกี่วันครับได้ข่าวว่าประมาณ
ไอ้
ซ้อมกันเป๊ะมากครับ
8 เดือน
ฮะ
เมื่อเช้า
เดี๋ยว คุณเนี่ยเรื่องของคุณเนี่ยเดี๋ยวต้องถามก่อนมีซ้อมกี่วันครับ
มกรา
จริงๆแล้ว2 วัน
กุมภามีนาเมษาเนี่ย
เมษาค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ซ้อม
อ๋อ
ครับ
เพิ่งมาซ้อมเมื่อวันสองวันประมาณ
พูดทำไมคะ
ประธานโทษครับไม่ทราบว่าคุณจะพูดท
3-4 วัน
นั่น
ำอะไรครับ
พูดทำไมคะ
พูดทำไมครับ
ประมาณ 4-5 วันได้ครับ
4-5 วันแล้วแล้วไงคุณเวียผมคุณวินผมได้ยินมาว่าคุณเนี่ยมีปัญหาเมื่อกี้ก่อนขึ้นคุณมีปัญหาในเรื่องการเต้นเหรอ
ครับ
ใช่เต้นไม่ได้แบบว่าอายไม่กล้าเต้นปกติเป็นคนขี้อายครับ
ฮะ โอ้ยเป็นคนขี้อาย
อย่างนี้แหละ
แล้วคนอื่นล่ะครับเป็นไงซ้อมเป็นไปตามที่ซ้อมไหมพอขึ้นเวทีแล้ว
อ่าฮะ
คือส่วนตัวผมไม่ได้ซ้อมครับเพราะว่า
เก่ง
ป่วยฮะ
ป่วย
อ๋อโอ้โหนี่คุณผู้ชมครับนี่ถือว่าต้องปรบมือให้กับคุณเวียเลยนะครับ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาครับไม่ค่อยสบาย
ใช่
เขาเป็นคนที่มีสลีปิด
สปีด
แรงกล้ามากรู้ดีมีคนแก้เกือบตาย
คุณผู้ชมครับถ้ามุกนี้ไม่มีการแก้ไขนะมันก็จะลอยไปกับสายลมโดยที่ไม่มีใครสนใจเลยนะครับ
นะคะ ป่วยหนักมากอย่างที่ได้บอกไปว่ามีอาการอ่อนเพลียเพราะเชียร์ไม่รักนะคะ
อ่า
เชียร์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเชียร์พยายามแล้วค่ะพี่เวียคะ
แล้วแพนเค้กล่ะครับเป็นไงครับตามที่ซ้อมไว้
ก็มันกว่าที่ซ้อมค่ะอย่างเพลงรวมเนี่ยตอนหลังสุดเนี่ยเราก็แบบว่านัดแนะกันนิดนึงใช่แล้วก็ค่อนข้างฟรีแล้วก็มีคนช่วยร้องเยอะมากทุกคนแบบกระโดดกันหมดก็ดีค่ะสนุกดีประทับใจมาก
ใช่เพราะเขาได้มีการแบบ feedback กลับมาที่เราด้วยแล้วใช่ไหมครับโอ้โหนั่นก็เป็นเรื่องของคอนเสิร์ตนะครับเอาละครับ
ๆใช่
ค่ะ
เดี๋ยวมาพูดคุยกันเรื่องพลิกดินสู่ดาวกันบ้างดีกว่าว่า
เรื่องละคร
กระแสละครของเรื่องนี้นะถึงแม้จะจบไปแล้วเนี่ยถือว่า feedback ดีมากๆนะคุณผู้ชมขนาดผมเนี่ยผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยกับเขานะครับ
ใช่
<laughs> แต่ผมก็มาแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหมันตื่นเต้นมากแล้วก็เราก็ดีใจกับเขาด้วยเพราะว่า ทุกคนนะครับร้องเพลงได้หมดเลยเป็นยังไงครับเบื้องหลังกองถ่ายเราพูดคุยกันบ้างดีกว่าว่าเป็นไงพี่
เออ
ก็สนุก
อยู่กันมาตั้งกี่เดือนนะครับ 8 เดือนครับ
หลายเดือนเลย
8 เดือน
8 เดือนแล้ว 8เดือน
8 เดือน
ตอนแรกจากที่ไม่รู้จักกันเลย
แล้วนะครับ
ไม่สนิทกันเลย
ใช่ครับใกล้
กลาย
มาก็จะเป็น
คือ
เป็นเกลียดมากกว่าเดิมอีกครับ
ญาติ
ยังไงคะในทางที่ดีขึ้นหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่ อยู่กันนานมีแต่รักกันมาโถ
อย่าไปบอกสิ
ต้องรักกันรักกัน
อย่าไปบอกเขาเงียบเอาไว้
รักกันรักกัน รักกันครับรักกัน
อ่ะ เป็นไงกันบ้างความสนิทสนมรู้สึกว่าสนิทกันมากๆเลยเห็นอยู่หลังเวทีก็มีแบบเหมือนกับเชียร์กันแกล้งกันอะไรกัน
ใช่ แกล้งกันเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกัน
ร้องเพลงทุกคนร้องเพลงได้หมดเลยของแต่ละคนใช่
ใช่แล้วละครเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมได้ว่าเป็นละครที่สร้างชื่อให้กับนักแสดงใหม่
หน้าใหม่
คืออย่างน้องขวัญกับอูเนี่ยน้อง
น้องอูน้องอู
ลุงอูคุณน่ะลุงแล้วคุณ
อูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
หมูฟักทอง
ก็เล่นละครเรื่องนี้เป็นเรื่องที่79แล้วนะครับผม ก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาดีคือเป็นละครที่สร้างชื่อให้กับ
นะคะ
คุณวินแล้วก็คุณเวียมากเลยนะครับเป็นยังไงครับความรู้สึกอยากจะบอกความรู้สึกว่าจากละครเรื่องนี้นี่เป็นยังไงบ้าง
ใช่
ก็สำหรับตัวเวียก็เป็นละครเรื่องแรกแล้วก็มีความตั้งใจมากพอสมควรครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ feedback กลับมาก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันก็
อืม
ดีใจแล้วก็หายเหนื่อยครับ
ครับผม
ครับ
แล้วคุณวินล่ะครับ
ก็เป็นละครเรื่องแรกของวินเหมือนกันครับตอนที่เราถ่ายละครเนี่ยเราเหนื่อยนะเหนื่อยแบบว่าถ่ายหามรุ่งหามค่ำมาพอเราได้แบบว่าได้
ครับ
feedback ที่ดีแล้วแบบว่าคนแบบร้องเพลงเราได้เรารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจครับ
คุณวินครับเมื่อก่อนเนี่ยคุณวินเนี่ยใครๆก็จะรู้จักคุณวินในฐานะที่เป็นน้องชายของนาวินต้าใช่ไหมครับใช่ไหมครั่บใช่เป็นน้องอันนั้นคืออะไรครับ
อืมใช
ท่าเต้นครับ
อ๋อท่าเต้นอ๋อนี่ท่าเต้นเหรอ
ยังไงคะ
ใช่พี่ชายเขา
ยังไง
อ๋อแต่ณตอนนี้คือใครๆก็รู้จักในชื่อของธันวาแล้วไป
ที่ร้องว่า
ฮะ
ไหนมาไหนเป็นไงมีคนทักอะไรไหมครับว่าวินเป็น
อ๋อ
มีครับวันก่อนก็ไปซื้อของในเซเว่นครับผมอ้าวธันวามาเรียนด้วยเหรอวันนี้อ๋อครับวันนี้ผมมาเรียนผมไม่ได้ถ่ายละครครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แซวๆเขาครับ
ไง อืม อ๋อ แล้วมาเล่นละครเรื่องนี้ได้ไงครับ
ค่ะ
ก็เกิดจากว่าเราโชคดีนะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาทางช่อง7ครับเขาก็จับให้เรามาเล่นละครครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างคือรู้สึกว่าเรื่องแรกมาเนี่ยก็คือเป็นพระเอกเลยแล้วคือเรื่องนี้รู้สึกว่าต้องมีการแสดงด้วยแล้วก็เรื่องการร้องการเต้นด้วยเกรงไหมคะคือแบบว่ากลัวจะทำได้ไม่ดีหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่
ก็กลัวเหมือนกันมากลัวแบบว่าทำรุ่นพี่เขาแบบว่ารอนานแล้วเขาจะกลัวเขาอารมณ์เสียครับ
รุ่นพี่ด้วย
อ้าวนั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆ
นี่รุ่น พี่ไง
เห็นไหมคะ
แท้ๆอะไรนะฮะ
แต่ความจริงทุกคนน่ารักมากนะ
อะไร
ใช่
ทุกคนน่ารักมาก
คือคุณอูเนี่ยเขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้ว
อ่
โอ้ขอบคุณครับคุ
ไง
า
ณก็ร้องเพราะเหมือนกันครับ
เขาร้อง เขาขอบคุณมากครับ
เอ้
เหมือนดังพรหมชะตาขีดโอ้โห
ย เอา เฮ้ยละครเรื่องนี้ดังมากละครเรื่องอะไรนะคะเรื่องอะไรนะคะ
โอ้โห ใช่ดังมากดังมาก
เป็นจากิตราความรักโอ้
นี่
พูดเองก็ได้พี่เวียบ้างดีกว่าเป็นนักแสดง เรื่องแรกกันทั้งคู่เลยมาใหม่กันทั้งคู่เลยเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อืม
ก็คือที่เข้าวงการมาก็เพราะว่า ไปเจอผู้จัดการเขามาเห็นตัวว่าเออโอเคหน้าตาพอใช้ได้
อืม
อ
สูง
ื
แล้วก็ดำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
ซึ่งเหมาะกับช่องเจ็ด ก็เลยสัญญาไปครับก็เลยมีโอกาส ซึ่งละครนี้เป็นละครที่ร้องเพลงด้วย ซึ่งผมก็
ครับ
ร้องเพลงได้ ก็เลยเข้าเป๊ะพอดีก็เลยอ่ะเล่นละครเรื่องนี้แล้วกัน
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมนั่นคือเป็นที่มาเนาะ
ครับ
ใช
ครับ
่ค่ะ
ใช่ไหมล่ะอ่ะแล้วได้ข่าวว่าละครเรื่องนี้เนี่ย ก่อนที่จะมีการเปิดกล้องเนี่ยเขาจะต้องไปเวิร์กช็อปกันก่อน
อ่ะ
ใช่
เป็นไงครับเป็นไงบ้างเวิร์กช็อปนี่ทำอะไรกันบ้างต้องมีการต้องมีมาร่วมกันร้องเพลงด้วยกันหรือว่ามาเล่นเกมอะไรด้วยกันอะ
อืม
ไม่เดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดียว
ร้อง
ฮะ
ได้เดี๋ยวเดียวเลยเหรอ
เดียว
ใช่เรา
อ๋อร้องเดี๋ยวไม่เราเวิร์กช็อปด้วยกันเป็นไง
ที่ไปพร้อม
มีไหมมีไหม
อ่ะเดี๋ยวถามคุณหนูมั่ง
มีตอนสลายพฤติกรรมไง
ตอนแรกเราฝึกจำชื่อกันก่อน
อ๋อ
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเวียเขาบอกเวียเนี่ยปกติเป็นคนที่สามารถร้องเพลงได้อยู่แล้วอูนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงก็ร้องเพลงได้อยู่แล้วแล้วคนอื่นนะครับ
อ่า
แล้วแพนเค้กล่ะครับมีพื้นฐานในการร้องเพลงไหมครับ
แพน แพนเคยเรียนร้องเพลงมาอยู่แล้วค่ะแต่ก็คือร้องได้แต่ว่าบางทีมันก็จะรู้สึกว่าอุ้ยมันไม่มั่นใจสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นละครเรื่องนี้แล้วต้องมั่นใจแล้วทุกคนร้องเพลงหมดก็สนุกดีค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ อ่าอ่ะขวัญล่ะ
แล้วน้องขวัญนะครับ
ก็เด็กๆเลยค่ะเคยเรียนมา
อ๋อ
<laughs> อะไรพี่ซี
เด็ก
ทำไมต้องเด็กๆเลยล่ะทำไมต้องออกตัวก่อนเนี่ยฮะ
ก็ ไม่ก็คือเรียนแต่ว่าคือเด็กไงเด็กมาโตขึ้นมา
ๆอ่าฮะ
อ๋อโอเค
ก็มีหลงลืมบ้างเสียงเราก็ไม่ได้ perfect ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพเราใช้ใจรัก
เราเป็นนักแสดงถู
นี่
กครับ
ใช้ใจรักกันเลยนะ
ถูกครับแล้วคุณวีล่ะครับ
วินก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับไปคาราโอเกะแบบชอบไปอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาในการร้อง
กดดันไหมกดดันป่ะพี่ชายเป็นนักร้องกดดันไหมเราต้องมาเล่นเรื่องนี้เราเป็นนักร้องต้องร้องเพลงอะไรด้วยกดดันไหมครับ
เออใช่เหมือนกับมี
ก็ไม่นะครับรู้สึกว่าทำของตัวเราให้ดีที่สุดเลยครับ
เยี่ยมครับโอ้โห
นี่
ได้แค่นี้
ฟังแล้วก็
โอ้โหฝาก
เยี่ยมมากเลย
อ่ะอันนี้คือเป็นเรื่องของการเตรียมก่อนที่จะเปิดกล้องก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ่ายกันจริงๆร้องกันจริงๆเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่ามันผิดคาดไหมแบบว่าเอ้ยแบบเราเตรียมตัวมาน่าจะได้ดีกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมยากไหม ใช่ เวลาซ้อมเนี่ยก็ง่ายแต่พอ5
อ่า
4 3 2แล้วเป็นไง
นี่เลยเอาแค่ซีนธรรมดาก่อนเลยแค่คุยธรรมดาที่แบบ
เออ
อ่า
ว่า
ได้
แค่ทั่วๆไปเนี่ยปกติ
อ่า
จ้ะ
ซีนเดียวครั้งเดียวผ่านใช่ป่ะคะ
อ่าฮะ
ครับผม
แต่นี่คือซีนหนึ่งประมาณ8ครั้งหรือไม่ก็6ครั้งผ่านเพราะต้องมานั่งเจาะแต่ละคนแล้วคือเราก็ต้องเล่นเหมือนเดิมซ้ำกันนะพี่
อืม
พี่อู๋เขาชอบแกล้งอยู่หลังกล้อง
อือฮึ
โบกมือไปแล้วก็ขำอะไรเงี้ย
คือเราจะวัดสมาธิเขาว่าเขามีสมาธิมีconcentrate กับการ
อ๋อ
เล่นละครหรือเปล่า
อาจารย์โทษครับ concentrate แปลว่าอะไรครับ
อะไรนะคะ
สมาธิครับ
อ้าว แหม
แหมทันนะเนี่ย
โอ้ยนี่นะคุณเป็นรุ่นพี่เลยนะมีแนะนำการแสดงให้กับนักแสดงรุ่นใหม่บ้างหรือเปล่าคุณ
อ่าใช่ ใช่
ไม่เคยครับ
ขโมยซีนค่ะ
ไม่เคย
ล้อเล่นล้อเล่นก็มีบ้าง
ทำหน้าที่เป็นรุ่นพี่ที่ดีมาก
ที่ดีมาก
คือผมไม่ถึงขนาดจะไปสอนในเรื่องของการ acting เขาอาจจะบอกเรื่องเทคนิคเรื่องกล้องเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าผมยังไม่กล้าไปสอนพวกเขาเพราะผมคิดว่าผมยังไม่เก่งพออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อื ม อืมจ้ะ
ดูอย่างเงี้ยบรรยากาศขนาดนั่งตรงนี้เขายังสนิทสนมกันมากเนาะ
ใช่
อย่างเงี้ยมีเรื่องเผากันเองไหมมีใครแบบว่าชอบทำอะไรเปิ่นๆอยู่ในกองแล้วคนทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวสิ
อะไรกัน
อันนี้เราเก็บไว้ช่วงต่อไปอย่าเพิ่งมาบอกกันเป็นไฮไลท์ไว้ก่อน
อ๋อ เดี๋ยว เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องร้องเพลง
ใช่พูดถึงเรื่องร้องเพลงกันอยู่
ผมว่านะมันไหนๆก็มาออกรายการจมูกมดสักทีแล้วตามที่แฟนๆเขาเรียกร้องเนี่ยช่วยร้องเพลงโชว์กันได้ไหมสักเพลงร้องเพลงรวมก็ได้
สดสดฟังสดสดๆณตรงนี้
สดๆ สดๆเลยได้ไหมได้ไหมครับ
โอเคท่อนฮุกโอเคมา
เพียงแค่มีเธอ ร่วมทาง ก็จะมีฉัน ร่วมใจ เราจะมีเราโบยบินไปด้วยกัน ไปเป็นดาวบนฟ้า
วันแม่นี่วันสำคัญมากนะลูก เป็นวันที่แบบว่า เป็นวันสำคัญของประเทศไทยดีกว่า เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ให้กำเนิด
แม่คือคนที่รักเรามากที่สุด
ก็รู้สึกว่าภูมิใจค่ะว่าเขามาถึงวันนี้แบบว่ายังไงอ่ะ ก็ดูโตขึ้นแล้วก็แบบว่าทำอะไรที่ ดีๆ ที่เขาทำของเขาอ่ะ
เหมือนต้นไม้มันก็ต้องมีน้ำให้รดนะครับ แม่ก็เหมือนว่าเป็นน้ำสำหรับเอาไว้รดต้นไม้ไม่งั้นก็คงจะต้นไม้มันก็คงไม่เจริญเติบโต